สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้เราอยู่ในเดือนมกราคม 2567 นะคะ สัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมานั้น พอดีติดช่วงปีใหม่นะคะไม่ได้จัดรายการก็เลยเว้นวรรคมาเกือบ2อาทิตย์ตั้งแต่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จนถึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะอาทิตย์นี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งในปีใหม่ปี 2567 เรื่องราว อะไรใหม่ๆในปีนี้เกิดขึ้นมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ข่าวสารการเมืองอาชญากรรม เหตุการณ์รุนแรงภัยพิบัติอะไรต่างๆสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องราวของสังคมนะคะเป็นส่วนใหญ่สังคมมนุษย์ ทั้งในต่างประเทศและก็ในประเทศไทยของเราเอง ก็มีเหตุการณ์อะไร เกิดขึ้นเยอะแยะเหตุการณ์ประหลาดๆที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมันก็ถูกเปิดเผยขึ้น หรือเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆที่เราไม่คิดว่ามันน่าจะเกิด มันก็เกิดขึ้นกับในบางประเทศ ในบางพื้นที่ที่เราไม่คาดคิดนะคะ โลกของเราเนี่ย มันก็มีสภาพ แวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปมากมาย เกิดจากทรัพยากรธรรมชาติเกิดจากฝีมือมนุษย์ เกิดจากเหตุผลหลายๆเหตุผลนะคะ ไอ้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้แหละมันก็มีผลกระทบต่อ สังคมมนุษย์ มีผลกระทบต่อความรู้สึกของ คนเราเช่นเดียวกัน ก็ผู้จัดก็ เฝ้าติดตามข่าวต่างๆด้วยความ ไม่ใช่ความวิตกกังวลนะคะแต่มันเป็นความ ทำให้เราต้องตรึกตรองนะคะไตร่ตรองใคร่ครวญใช้สติ ในการใช้ชีวิตให้มากขึ้น ใช้หลักธรรมะ หลักพระพุทธศาสนามาใช้ในชีวิตประจำวันให้มากขึ้น การมีสติ การมี สมาธิหรือว่า การควบคุมอารมณ์เป็นเรื่องสำคัญทีเดียว ในช่วงเวลานี้นะคะ ผู้จัดเองเนี่ยมีความรู้สึกว่า คนเราเนี่ย มีสภาพจิตใจที่เปราะบางมาก ช่วงเวลานี้นะคะ เราก็หวั่นไหวต่อสภาพแวดล้อมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยรอบอย่างง่ายดาย ควบคุมสติไม่ค่อยอยู่ ดังนั้น วันนี้ เอ๊ะ ทำไมผู้จัดมาพูดถึงเรื่องนี้ เกริ่นนำเข้ารายการถึงเรื่องนี้เป็นสำคัญ เนื่องจากว่า ช่วงเวลาที่หยุดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย 2 สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้มีเวลาเดินทาง มีโอกาสเดินทาง แล้วก็ มีเวลาได้ ฟังข่าวสารอะไรต่างๆ มันก็เกิดแง่คิดในมุมของผู้จัดเองนะคะ จากประสบการณ์ชีวิตว่า ทุกวันนี้ เราต้องใช้สติใช้ ธรรมะเข้ามาช่วยเป็นอย่างมากทีเดียว เกริ่นซะยาวทีเดียวนะคะ เพราะว่าเรื่องราววันนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับชีวิตสังคมรอบๆตัวเรานี่แหละ เรื่องของโจร เรื่องของปืน เรื่องของชาวนา เรื่องของอาชญากรรม นะคะ การ แพร่กระจายของอาวุธปืนต่างๆในอดีตนะคะ บอกแล้วว่ารายการเลียบพระนครเป็นรายการที่พูดถึงเรื่องราวในอดีต ที่ผ่านมาแล้ว เหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันกับเหตุการณ์ในปัจจุบัน แต่ในอดีตนั้นเนี่ย มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว มันเหมือนเป็นหนังวนนะคะ เป็นหนังวนหรือเป็นสิ่งที่ วนกลับมาเป็นลูปของวงจรชีวิตที่มันกลับมาคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าบริบทของรายละเอียดนั้นอาจจะต่างกัน บริบทของความรุนแรงอาจจะต่างกันจากในอดีต ในอดีตก็มีโจรนะคะ ในอดีตก็มี ปืนมีอาวุธที่แพร่กระจายอยู่ทั่วไป มี อาชญากรรมเกิดขึ้นมากมาย เรื่องราวที่วันนี้ผู้จัดจะพูดคุยให้ฟังนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวของพื้นที่ใน ทุ่งรังสิต เราได้ยิน พื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่ติดกับเขตจังหวัด กรุงเทพมหานครตอนเหนือเนี่ย ทะลุออกไปจากกรุงเทพมหานครก็ตอนทางทิศเหนือเนี่ยก็จะเป็นจังหวัดปทุมธานี ซึ่งบริเวณพื้นที่นั้นในอดีตไม่ได้แยกจังหวัดนะคะ ในอดีตเราเรียกพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลนั้นว่าพื้นที่ทุ่งรังสิต ทุ่งรังสิตเนี่ยก็นับว่าเป็นโครงการชลประทานที่บริหารงานโดยเอกชนที่มีขนาดใหญ่ ที่สุดในอดีตเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5 บางคนบอกโอ้ยมีแล้วเหรอ ในสมัยรัชกาลที่5 มีสัมปทานเอกชนขนาดใหญ่เข้ามาลงทุนในประเทศเราแล้วหรือ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ผู้จัดอยากจะนำพาทุกท่านไปลัดเลาะเลียบเรื่องราวในอดีต เรื่องของสัมปทานบริษัท ขุดคลองแลคูนาสยาม อันนี้เป็นชื่อบริษัทนะคะ ชื่อบริษัทที่มา รับทำสัมปทานเป็นเอกชนที่มารับสัมปทานในการ ขุดคลองแล้วก็ คูคันนาในสยามประเทศของเราตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ชื่อบริษัทขุดคลองและคูนาสยาม มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดพื้นที่ทำนา พร้อมทั้งดำเนินธุรกิจจัดสรรและจำหน่ายที่ดินไปพร้อมกันด้วยการขุดคลองชลประทานทั่วทั้งโครงการโดยมีคลองรังสิตประยูรศักดิ์เป็นคลองสายหลัก ภายใต้สภาพการเติบโตของเศรษฐกิจหลังจากการทำสนธิสัญญาบาวลิง ทำให้ข้าวเนี่ยกลายเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของไทยของสยามประเทศในเวลานั้น ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ สภาพสังคมที่มันเกิดขึ้นภายในเขตเกษตรกรรมใหม่ เรายุคนั้นเราน่าจะเรียก ทุ่งรังสิตที่ผ่านการ สัมปทานโดยเอกชนว่าถือว่าเป็นเขตอุตสาหกรรมใหม่ เขตไม่ใช่อุตสาหกรรมประทานโทษเขตกสิกรรมใหม่เพราะว่ามันในอดีตประเทศไทยเรามี เศรษฐกิจที่อยู่บนพื้นฐานของการเกษตรหรือเกษตรกรรม เกษตรกรรมใหม่ที่เต็มไปด้วย ปัญหาต่างๆนะคะในยุคนั้นนะคะ ปรากฏ จากเกิดคดีความจำนวนมากมายเกิดจากการขุดคลองแล้วก็ปรับพื้นที่ให้เป็น เขาเรียกว่า จัดสรรนะพื้นที่การเกษตรเพื่อการจัดสรร มันก็มีส่วนสัมพันธ์กับ เรื่องราวที่จะคุยกันในวันนี้นะคะก็เกิดเรื่องราวของการใช้อาวุธปืน นะเพื่อมานำมาในการเสริมประสิทธิภาพ แล้วก็ความรุนแรงต่อการก่อคดีต่างๆอันเป็นภาพสะท้อนเศรษฐกิจและก็การใช้ชีวิตของคนในสังคมเวลานั้น คดีต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะมันก็เป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึง การค้าอาวุธปืนในทุ่งนาในท้องทุ่งรังสิต ในเวลานั้นนะคะ คดีเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 27 มกราคม รศ. 124 ถ้าเทียบเป็นปีพ.ศ. ก็ ราวๆปีพุทธศักราช 2448 ระบุเกี่ยวกับคดีปืนลั่น คดีหนึ่ง ในพื้นที่คลองรังสิต คดีนี้เกี่ยวข้องกับการซื้อขายอาวุธปืนของพ่อค้าเร่นะคะเป็นพ่อค้าเร่ซึ่งมีนามว่าแขก ฮายีซัน เป็นอิสลามนะคะชื่อแขกฮายีซัน ที่อ้างว่าตนนั้นเป็นคนในบังคับของฝรั่งเศส ส่วนผู้ตายนั้นชื่อว่านายสิทธิ์ เป็นผู้ค้าเป็นลูกค้าที่อาศัยแล้วก็จับจองที่ดินอยู่บริเวณทุ่งรังสิตนั้น ในรายงานการตระเวนของกองตระเวน ของตำรวจหลวงในเวลานั้นเนี่ยนะคะ มีรายงานว่า เดิมวันที่ 27 มกราคม 2001 รศ. 124 เวลาบ่ายโมงเศษ ได้ เกิดเหตุการณ์ภายในเรือเที่ยวขายอาวุธตามคลองรังสิต พอถึงระหว่างคลอง6กับคลอง7หน้าบ้านนายเอมผู้ใหญ่บ้าน มีลาว ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายชาวลาวนะคะ มีลาวชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าหลาย หยิบปืนเก็บมาให้ดู หยิบปืนแก๊ปมาให้ดู นายหลายเป็นคนเรียกขอซื้อปืนนะคะ เป็นชายชาวลาวตะโกนเรียกขอซื้อปืนจากเรือขายปืน ข้าพเจ้าจึงแวะเข้าไป ชายมีชื่อคนหนึ่งถามว่าจะซื้อปืนแก๊ปแล้วข้าพเจ้าก็หยิบปืนแก๊ปให้ดู ยังไม่ทันต่อรองราคากัน ชายที่มีชื่อผู้ตายเดินเข้ามาแต่ไหนไม่ทราบ ถามซื้อปืน12นัด ข้าพเจ้าตอบว่าไม่มี มีแต่อย่างอื่นเป็นปืน ปัสตัน แล้วชายคนนั้นก็บอก ข้าพเจ้าหยิบปืน เปรานิ่งให้ดู แล้ว ชักตลับลูกปืนออกแล้วก็ยื่นส่งให้ชายที่มีชื่อดู ชายที่มีชื่อก็รับเอาไปดูแล้วก็สับนก แล้วก็ลั่น ถูกยิงตาย เอกสารชุดดังกล่าวได้ระบุให้คำให้การของพยานที่เกิดขึ้น มีความว่า เมื่อวันที่ 27 มกราคม 12124 ประมาณบ่าย 3 โมง ข้าพเจ้านายจันทร์ เที่ยงสุขเครือ ได้นั่งซื้อปืนแก๊ป2 ปลอก ต่อจำเลย ราคาไม่ตกลง ข้าพเจ้าเห็นชายมีชื่อคนที่ตายมาแวะถามจำเลยจะซื้อปืน12 นัด ต่อจำเลย แล้วข้าพเจ้าก็ได้ยินจำเลยตอบไปว่าไม่มีไม่มี แต่ ปืนอย่างขุนนางข้าพเจ้าได้ยินชายที่มีชื่อผู้ตายถามว่าไหนขอดูหน่อย เขาบอกว่ามีแต่ปืนแบบขุนนางปืนแบบขุนนางที่พูดนั่นก็คือปืนบัสตันนะคะ คือเรียกว่าปืนบัสตัน ข้าพเจ้าเห็นจำเลยหยิบปืนของกลางออกมาให้ดู ข้าพเจ้าได้ยินชายที่มีชื่อผู้ตายบอกว่าให้ชักลูกออกก่อน ข้าพเจ้าเห็น จำเลยส่งปืนของกลางนี้มาทางนายสิทธิ์ผู้ตาย ข้าพเจ้าเห็นนายสิทธิ์เอื้อมมือมารับปืนต่อจำเลย หายังทันไม่ถึงห่างประมาณ1 ศอก ปืนที่จำเลยกระสุนลั่นออกถูกนายสิทธิ์ล้มลง ทับมาที่ข้าพเจ้า คำให้การของพยานตลอดจนรายงานของกองตระเวนตำรวจ แฝงไว้ด้วยการบรรยายของการซื้อขายสินค้าชนิดนี้ที่ดำเนินไปอย่างเสรี ทั้งทางการสัญจรเข้าสู่พื้นที่ ชนิดหรือรุ่นของปืน ตลอดจนความต้องการของชาวบ้านที่ให้ความสนใจกับอาวุธชนิดนี้โดยสัมพันธ์กับบริบทของการอยู่อาศัย ในพื้นที่กสิกรรมเปิดใหม่ ภายใต้การจัดสรรจากธุรกิจของเอกชน ที่ต้องเผชิญกับปัญหาการ จากการที่อยู่อาศัย จากทั้งสัตว์ร้ายต่างๆทั้งการแย่งชิงที่ดินโดยเฉพาะจากคดีอาชญากรรมทำให้การพึ่งอาวุธปืนจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในเวลานั้น ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะคะอย่างที่ผู้จัดอ่านให้ฟังเนี่ยจะเห็นว่า จากบันทึกการให้การของคดีที่ว่าเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าอาวุธปืนนั้นซื้อขายกันอย่างเป็นเรื่องปกติ เป็นเหมือนสินค้าทั่วไป ผู้ที่เป็นพ่อค้าปืน ก็จะนำปืนอาวุธปืนต่างๆใส่เรือมาเร่ขายตาม ปกติอย่างเปิดเผย การตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตใน ช่วงเวลานั้นเนี่ยในเขตกสิกรรมใหม่ บริเวณทุ่งรังสิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสุ่มเสี่ยง ในบรรยากาศที่ ผู้จัดประเมินจากการอ่าน บทความต่างๆแล้วเนี่ย จะเห็นว่ามันก็เหมือนเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน เล็กๆไม่มี ตำรวจไม่มีสถานที่ไม่ราชการไปดูแลไม่มีระบบ ของรัฐบาลของส่วนกลางไปดูแล ฉะนั้นประชาชนที่ใช้ชีวิตอยู่นั้นเนี่ย มันก็เหมือนกับการไป ถากถางที่ดินในป่า แล้วก็เพื่อเป็นที่ทำมาหากินของตัวเอง จากในอดีต ดังนั้นเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงจาก เรียกว่า ความเป็นป่ารกในอดีตเนี่ยนะคะมันก็ยังมีสัตว์ร้ายต่างๆที่น่ากังวล เข้ามาทำร้ายเรา รวมไปถึง พวกโจรอาชญากรต่างๆที่จะมาปล้นสะดมเรา แล้วก็รวมถึงการ คดี ขัดแย้งกันในคู่กรณีต่างๆของเรื่องที่ดินอีกมากมาย สิ่งเหล่านี้เนี่ยสภาพชีวิตเนี่ย การตั้งถิ่นฐานหรือการดำรงชีวิตใน เขตกสิกรรมใหม่เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ทำให้ประชาชนต้อง อยู่ให้ได้ <laughs> ช่วยเหลือตัวเองนะคะต้องมีอาวุธปืน การขยายตัวของเศรษฐกิจ โดยมีข้าวเนี่ย เป็นหลัก เป็นสินค้าหลักในเวลานั้นเนี่ยเพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้ ข้าวเป็นสินค้าส่งออก นับจากหลังการทำสนธิสัญญาบาวลิ่งไปแล้วเนี่ย ทำให้มีความต้องการพื้นที่ที่จะทำนามากขึ้น พื้นที่ที่จะทำนาอย่าง เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเพราะว่า ประชาชนก็อยาก ปลูกข้าวเพื่อจะมา ส่งขาย ส่งออกนะคะเพื่อการค้าช่วยให้มีการเปิดพื้นที่ เพื่อ กิจกรรมทางเศรษฐกิจ ขณะเดียวกันเนี่ย การเปิดพื้นที่ขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะคะจำนวนมากขนาดนี้เนี่ย จำนวนมากมายก็เลยสร้างโอกาสให้บรรดา ราษฎรเข้าไปบุกเบิก เข้าไปจับจองหรือว่าเข้าไปเป็นผู้เช่านาจากบรรดาเจ้าของสัมปทานขุดคลองที่เป็นเอกชนโดยเฉพาะในโครงการรังสิตซึ่งมีบริษัทขุดคลองและคูนาสยามเป็นผู้สัมปทานหลักขุดคลองแล้วก็จำหน่ายที่ดินในเวลานั้น สมัยรัชกาลที่5เนี่ยนะคะจะมีการขุดคลองตั้งแต่ช่วงต้นรัชกาล คือปีพุทธศักราช 2412 เริ่มขุดคลองเปรมประชากร ไว้ ถ้ามีโอกาสคราวต่อไปผู้จัดจะนำเรื่องราวของการขุดคลองเปรมประชากร มาบอกเล่าให้ฟังในรายการนะคะเพราะว่าคลองนี้เป็นคลอง ชุด สายแรก ที่ รัชกาลที่5เนี่ยขุด โดยเริ่มต้นจากปากคลองผดุงต่อเชื่อมโยงจากปากคลองผดุงกรุงเกษมจงตรงหน้าทำเนียบ รัฐบาลในปัจจุบันนี้นะคะเป็นคลองเปรมประชากรผ่านมาทางวัดเบญจมบพิตรเนี่ยนะคะ ผ่านมาทาง หน้าคลองตรงปากคลองจะเป็นวัดเบญจมบพิตรเป็น <coughs> ทำเนียบ เป็น สนามม้านางเลิ้งแล้วก็มาผ่าน บริเวณ พระตำหนักสวนจิตรลดา เรื่อยมาขนานกับถนนพระราม5อันนี้หลายท่านอาจจะนึกภาพออกนะคะ วันหลังผู้จัดจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่า คลองเปรมประชากรเป็นคลองชุดแรกที่ขุด ต่อมาในช่วงปีพุทธศักราช 2420 ถึง 2433 เนี่ย รัฐบาลดำเนินการขุดคลองอีกหลายสายเลยนะคะได้แก่คลองนครเนื่องเขต คลองประเวศบุรีรมย์ คลองทวีวัฒนา และก็คลองแปลง ซึ่งนอกเหนือจากประโยชน์ในการคมนาเป็นเพื่อประโยชน์ของการคมนาคมแล้วเนี่ยนะคะก็เพื่อการชลประทานการทำนาด้วย คลองเหล่านี้ยังคงเปิด เนื้อที่เพื่อการปลูกข้าว ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา การขุดคลองของรัฐบาลทำให้ผู้ที่มีบรรดาศักดิ์ มีโอกาสเข้ามาจับจองที่ดินจำนวนมาก ทำให้ระยะเวลาต่อมาเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการดำเนินการด้วยตัวเอง ระหว่างปีพุทธศักราช 2433 ถึง 2453 เอกชน หลายรายส่วนมากจะเป็นข้าราชการเนี่ย ก็ได้ขอพระบรมราชานุญาตขุดคลองได้แก่คลองอุดมชนจร คลองหลวงแพ่ง คลองเจริญ คลองราชาภิรมพิมลคลองราชาพิมล คลองพญาบันลือ คลองบางพลีใหญ่ คลองนิยมยาตราและคลองไผ่สิงโตชื่อคลองเหล่านี้เป็นคลองของพวก ผู้มีบรรดาศักดิ์ผู้มีบารมี ได้ทำการสัมปทานจาก พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เรื่องราวของการขุดคลองและเรื่องราวของอาชญากรรมเรื่องราวของการเปิดพื้นที่ในการทำนายังไม่จบนะคะมาติดตามเรื่องราวได้ใหม่ในคราวต่อไปนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วธนพันธ์บุญยรัตน์กรินต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ